ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ โครงการทุนการศึกษาสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และบุตรธิดาของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงมหาดไทยไต้หวัน จัดโครงการส่งเสริมศักยภาพและทุนการศึกษาสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และบุตรธิดาของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2023 คุณสมบัติในการสมัครคือบุตรธิดาของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่กำลังศึกษาในระดับประถมศึกษาหรือสูงกว่า ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายอาชีพขึ้นไป หรือผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่สอบผ่านใบรับรองช่างเทคนิค ระดับ A B C หรืออื่น ๆ ที่ออกโดยกระทรวงแรงงานในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับทุนการศึกษาตั้งแต่ 2,000 ถึง 30,000 เหรียญไต้หวัน ขึ้นอยู่กับรางวัลที่ผู้สมัครจะได้รับ ไต้หวันส่งความรักช่วยเหลือพี่น้องชาวตุรกีต่อเนื่อง ตัวแทนตุรกีขอบคุณชาวไต้หวันมาก ๆ ตุรกีเกิดแผ่นดินไหว ไต้หวันนอกจากได้ส่งทีมกู้ภัยไปช่วยเหลือแล้ว รัฐบาลและประชาชนก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลืออย่างแข็งขัน นอกจากการบริจาคของรัฐบาล 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว ณ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ยอดบริจาคของชาวไต้หวันยังเกิน 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากการบริจาคเพื่อการกุศลแล้ว ชาวไต้หวันยังได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของอย่างเสื้อผ้ากันหนาวและถุงนอนมากมาย ในเวลาเพียง 2 วันของบริจาคเกินที่คาดการเอาไว้ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวตุรกีในไต้หวัน และผู้ใจดีหลายคนเดินทางไปช่วยเหลือคัดแยกสิ่งของที่ประชาชนบริจาค ตัวแทนตุรกีประจำไต้หวันแสดงความขอบคุณไต้หวันสำหรับความช่วยเหลือในการบรรเทาทุกข์ภัยพิบัติ และยกย่องชาวไต้หวันสำหรับความเมตตาและความเอื้ออาทร เรารู้สึกขอบคุณมากจริงๆ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่แบ่งปันประสบการณ์การเป็นผู้ประกอบการ สนับสนุนให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เริ่มทำธุรกิจอย่างกล้าหาญ พี่น้องผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่หลายคนหวังว่าจะได้เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจขนาดเล็ก สร้างรายได้เพื่อแบ่งปันภาระทางการเงินของครอบครัวไปพร้อมกัน ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวไทยสร้างแบรนด์นำบะหมี่สูตรโบราณของไต้หวันส่งออกให้พี่น้องชาวต่างชาติได้ลิ้มลอง ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวเวียดนามไลฟ์สดขายของในไต้หวัน สร้างรายได้ต่อปีกว่า 100 ล้านเหรียญไต้หวัน กระทรวงมหาดไทยไต้หวันยังสนับสนุนให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สอบใบรับรองช่างเทคนิค สอบผ่านได้รับใบรับรองช่างเทคนิคระดับ A รับรางวัล 30,000 เหรียญไต้หวัน กิจกรรม 2023 South Walk ศิลปะดิจิทัลทำลายภาพจำช่วงฤดูหนาวที่มีแต่ฝนตกชุกของเมืองจีหลง ในภาพจำของฉัน ฤดูหนาวที่จีหลงมักมีเมฆมากและมีฝนตกชุก และดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีสำหรับการไปเที่ยวพักผ่อนที่ชายหาด ปีนี้ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและสำนักงานจัดการพื้นที่ชมวิวแห่งชาติกวนอิมซัน จัดกิจกรรม 2023 South Walk ณ จุดชมวิวหลัก 3 แห่งได้แก่ สวนสาธารณะเหอผิงเต๋าตี้จือ สวนสาธารณะชิงเหลินหู และหูไห่วัน ตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ถึง 12 มีนาคม รวมระยะเวลากว่า 1 เดือน เชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสกับทัวร์ฤดูหนาวที่เมืองจีหลงด้วยกัน